สิบวันจะต้องที่เงียบเสียงไปเพราะว่า เวลาจุดพลุนะครับเสียง สัญญาณไมค์ของห้องก็ต้องตัดนะครับว่าถ้า บ่ตัดสัญญาณไมค์ มันเข้าตู้ลำโพงขาดหลายแล้ว นะครับก็เลยต้อง ขออนุญาตพี่น้องเนาะเงียบหายไปครับ อันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับหันเข้าสู่ความสุขความสนุกสนานความบันเทิง ทางเรื่องไปถึงที่งานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับต้องขอบคุณไปยัง ทางพี่น้องทาง บ้านเรืองแสงวัดสว่างเรืองแสงนะครับ เอ๊ะไม้ตัวนี้ไหม
มาอีกแล้วตี ไม่ได้จะพูดไหนใส่แล้ว
ขอบคุณพี่น้องทางเรืองแสงพี่น้องทางตำบล บึงขอนแก่นพี่น้องทางอำเภอภูเวียงแฟนเพลงพี่น้องไกลไกลทุกๆสถานที่นะครับที่ให้ความเมตตาความไว้วางใจกับสาวน้อยแพงนะครับได้มีโอกาสได้เป็นมหรสพสมโภชและเป็นส่วนหนึ่งเป็นดอกไม้ประดับงานสำหรับ งานพิธีสำคัญ งานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับของพี่น้องวัดสว่าง เรืองแสงขอบคุณอีกคนหนึ่งนะครับพี่น้องขอบคุณ FC แฟนคลับที่เดินทางมาจากหลายๆสถานที่ที่เดินทางมาจากไกลๆหวังว่าทุกท่านก็คงจะมีความสุขไปกับพวกเราวันนี้เป็นวันแรกนะครับของงานที่มีมหรสพเสพงานกับพี่กับน้องครับไปขึ้นเปิดทำการแสดงที่บ้านสะแบงตำบลสะแบงอำเภอหนองหานจังหวัด อุดรธานีนะครับเสร็จจากกองนี้แล้วเพื่อนจะสิกลับไปที่ว่าการอำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานที่ให้ความไว้วางใจครับหันเข้าสู่ความสุขความสนุกสนานความบันเทิง หาเรื่องทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เครื่องดื่ม M150 ร่วมม่วนหน้าฮ้าน สนับสนุนงานปีที่2พร้อมผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปกับ M150 สูตรหอมน้ำผึ้งในราคาสุดคุ้มแค่10 บาทเท่านั้น M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยร่วมกับกะทิสดแท้ 100% ตราอร่อยดีอร่อยทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก ภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ก้าวล้ำสู่ความภูมิใจภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารหนุ่มมาดโก้ จูยมนินทร์กับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงภายใต้สโลแกนฤดูกาลนี้ สาวน้อย ซอฟต์พาวเวอร์
ตัดมันไปยังมันก็ตัดไปเลย
โกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเด้อสิพาเด้อนางเด้อ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอพี่น้องทางเลิงแสง พี่น้องชาวอำเภอภูเวียง แฟนพี่น้องทุกๆท่านทุกๆสถานที่ ที่ให้ความเมตตา ให้ความรักความไว้วางใจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเป็นมหรสพสมภพ มาเป็นดอกไม้ประดับงานสำหรับรอบค่ำคืนนี้ กับวัดสว่างเลิงแสง ขอบพระคุณท่านพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณท่านพระครูเจ้าอาวาส เครื่องดื่ม M50 ไม่มีลิมิตชิมเกิน รูปกับกะทิสดแท้100%ตราอร่อยดี อร่อยทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก
ประสบการณ์ศิลศาสตร์พร้อมประกาศของดีบ้านเฮา ไปก็ลงคนจำต้องหาเรื่องคนงาน สร้างสรรค์ผลงานล้ำเลิศ โกอินเตอร์ โกอินเตอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ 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 ไปก็ลงบนจนก็ผ่านเรื่องผลงาน สร้างสรรค์ผลงานล้ำเลิศ โกอินเตอร์ โกอินเตอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 ซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์